นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะวันนี้ก็มาพบกันใน เช้าวัน พุธนะคะนักเรียนค่ะชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วคะ ค่ะชั่วโมงที่สองแล้วนะคะก็เป็นนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่สองทับสองนะคะโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้มา เรียนพร้อมกับนักเรียนปลายทางทุกๆคนเลยเป็นไงคะนักเรียนเรียนกันมาชั่วโมงแรกวิชาอะไร สังคมศึกษานั่นเองนะคะนักเรียนค่ะเป็นไงคะ ทุกคนก็เป็นไงมีความตั้งใจเรียนไหม อ่ามีความตั้งใจเรียนนอกจากจะตั้งใจเรียนแล้วก็ต้องเป็นเด็กเป็นไงคะเป็นเด็กที่ดีดียังไงนักเรียนทราบไหม ไตเติ้ลทราบไหมคะดียังไง ดีก็คือว่าเอาใครตอบคุณครูได้ เป็นยังไงคะเด็กดี คะ อ๋อกิริยามารยาทดีแล้วก็เป็นไงคะ ไม่ทำความ ทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจให้กับ คุณพ่อคุณแม่คุณครูแล้วก็เพื่อนๆใช่ไหมลูกนะคะไม่ทำความเดือด ค่ะก็ไม่ทำความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือเพื่อนๆด้วยกัน นะคะ แล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ ครอบครัวสังคมแล้วก็ประเทศชาตินั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนค่ะ ก็ต้องเป็นเด็ก ดี เก่งแล้วก็มี ความสุขนั่นเองนะคะนักเรียนเพราะถ้าเราเก่งอย่างเดียว นะคะแต่เรา ไม่ ปรับตัวเข้ากับเพื่อนนะคะ นะคะบางทีอยู่ด้วยกันน่ะ นะคะหลายๆคนเข้าอาจจะมีความเห็นไม่ไม่ตรงกัน นะคะเราอย่าไปคิดว่าเอ๊ะคนนี้ที่มีความเห็นไม่ตรงกับเราอันนั้นไม่ถูกต้องอันนั้นไม่ใช่นักเรียนนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะก็มี ความคิดแตกต่างกันไปนะคะเหมือนกับนิ้วมือเราเนี่ย นักเรียนใช่ไหมคะนิ้วมือเราไหน ชูนิ้วมือขึ้นมามีใครบ้างนิ้วมือเท่ากันมีไม่เกิดมานิ้วมือเท่ากัน มีไหม มีเปล่าไม่มีแล้วเราไปบังคับนิ้วมือได้ไหมว่าให้ต้องให้เท่ากันบังคับได้ไหม ไม่ได้ก็เหมือนกับความคิดของคนเหมือนกันนะคะนักเรียนนะคะเรามีความคิดแบบนี้เพื่อจะอาจจะมีความคิด อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในในสิ่งที่ดีๆซึ่งกันและกันนะคะก็จะทำให้บ้านเมืองประเทศชาติเรา เป็นไงล่ะเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมลูกนะคะก็เอาส่วนที่ต่างกันมามาปรับเข้าหากันนะคะไม่มีไม่มีใครถูกให้ผิดใช่ไหมคะทุกคนก็มีความคิดแตกต่างกันไปนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือสิบครั้งค่ะนักเรียน ไปพบกับคณิตคิดสนุกกันเลยค่ะ เขียนวันที่ก่อนเลยนะคะนักเรียนวันนี้ก็ วันพุธที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะนักเรียน คณิตคิดสนุกมีด้วยกันห้าข้อนะคะ เขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้าไว้เลยนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนไม่ยากนะคะ ให้เติมเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายอันแรกอะไรล่ะคะ หัวลูกศรไปทางด้านขวามือนักเรียน มาก มากกว่า มากกว่าหรืออันที่สอง ลูกศรมาทางด้านซ้ายมือ หัวลูกศรมาทางด้านซ้ายมือ น้อยกว่าหรือ ที่สามก็คือเท่ากับ ลงใน ช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะนักเรียน มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกสี่ร้อยสิบสอง จะเติมเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกด้วยสี่ร้อยสิบสอง สังเกตดีๆ โจทย์นี้ไม่ต้องคำนวณ นะคะไม่ต้องคำนวณเลย นะสังเกตเปรียบเทียบเอานะ ต่อไปข้อหนึ่งใครยังไม่เสร็จ นอกนั้นเรียบร้อยแล้วเหรอคะ ค่ะไม่ต้องไม่ต้องไปบวกไปอะไรเลยสังเกตเปรียบเทียบดูนะคะลูก ข้อสองค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะไม่ต้องเรียนไม่ต้องไปบวกให้เสียเวลาเลยสังเกตเปรียบเทียบซ้ายมือขวามือสามร้อยสี่สิบห้าบวก สามร้อยหกสิบแปด มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามร้อยสี่สิบห้าบวกสี่ร้อยหกสิบแปด ต่อไปนะคะข้อสาม ข้อนี้ก็ไม่ต้องบวกนะคะ พิจารณาดูเปรียบเทียบกันนะคะลูก หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกด้วยสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบสามบวกหนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อไปนะคะข้อสี่ ค่ะข้อสี่ก็ไม่ต้องบวกอีกเช่นกันนะคะพิจารณาเปรียบเทียบดูห้าร้อยสิบสี่บวก สองร้อยแปดสิบเจ็ด บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ จะเติมเครื่องหมายอะไรดีระหว่างมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับ ขวามือก็ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บวกสองร้อยแปดสิบเจ็ด บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า